ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้วันพุธที่ 7 ตุลาคม 2563 หนังสือประจำวันนี้ 9 พุทธ 9 เต๋า 9 เซ็น ของศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์ วรรณปก วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ 2 เริ่มจากนิทานเรื่องเล่าในศาสนาพุทธ เรื่องที่ 1 ธิดาช่างหูกนิรนามผู้เฉียบแหลม ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จไปเทศนาโปรดชาวเมืองอารวี พระองค์ทรงสอนให้ชาวเมืองเจริญมรณสติ คือให้ระลึกนึกถึงความตายเสมอว่า ชีวิตนี้สั้นนัก จะตายเมื่อไรไม่มีใครรู้ ความตายเป็นสิ่งเที่ยงแท้ คือทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายแน่ ตรัสสอนต่อไปว่าผู้ที่เจริญมรณสติเนืองๆ พอถึงคราวตายจริงๆ ย่อมไม่สะดุ้งหวาดกลัว ดังเช่นคนขี้ขลาดเห็นอสรพิษแล้วร้องลั่นฉะนั้น พระธรรมเทศนานั้นจับใจเด็กหญิงธิดาช่างหูกมาก นางจึงเจริญมรณสติทุกวันติดต่อกันเป็นเวลา3 ปี วันหนึ่งพระพุทธองค์ทรงตรวจดูสัตว์โลกที่จะพึงไปโปรด ด้วยพุทธจักษุทอดพระเนตรเห็นธิดาช่างหูกปรากฏในข่าย คือพระญาณว่าจะได้บรรลุธรรม และหลังจากนั้นก็สิ้นชีวิต เพื่อมิให้นางได้ตายไปในร่างปุถุชนผู้มีคติไม่แน่นอน พระพุทธองค์จึงเสด็จไปยังเมืองอารวีอีกครั้งเพื่อโปรดนาง ชาวเมืองเมื่อทราบข่าวว่าพระพุทธองค์เสด็จมาโปรดอีกครั้งก็ดีใจ เตรียมภัตตาหารถวายพระสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน และเตรียมสถานที่สำหรับสดับพระธรรมเทศนา ธิดาช่างหูกเธอแสนจะดีใจที่ทราบว่าพระบิดาของเธอได้เสด็จกลับมาโปรดชาวเมืองอีก ตั้งใจว่าจะไปร่วมถวายทานและฟังธรรมด้วย วันนั้นบิดาของเธอสั่งให้เธอกรอด้ายหลอดไว้ให้เพียงพอ แล้วให้นำไปส่งที่โรงทอผ้า เพราะจะเร่งงานให้เสร็จภายในวันนั้น ธิดาช่างหูกเธอคิดว่า ถ้าจะรีบไปฟังธรรมโดยไม่ทำงานให้บิดาก่อน บิดาก็จะโกรธและทุบตีเอา นางจึงตัดสินใจทำงานให้บิดาก่อน ถ้าทำเสร็จเร็วก็อาจมีโอกาสฟังธรรมบ้าง แม้จะไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นก็ตาม นางจึงกรอด้ายหลอดจนเพียงพอ เอาใส่ตะกร้ารีบเดินไปยังโรงทอผ้า บังเอิญว่าโรงทอผ้าอยู่เลยสถานที่ที่พระพุทธองค์จะทรงแสดงพระธรรมเทศนาด้วย นางจึงแวะไปเพื่อจะนมัสการพระพุทธเจ้าก่อนไปส่งงานพ่อ เห็นพระพุทธองค์ประทับท่ามกลางประชาชนจำนวนมาก พระองค์ทรงหันพระศอทอดพระเนตรเห็นนางพอดี นางจึงขนลุกด้วยปีติปราโมทย์สุดพรรณนา จึงวางตะกร้าด้ายหลอดแล้วเข้าไปกราบพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ตรัสถามว่า กุมาริกา เธอมาจากไหน ไม่ทราบพระเจ้าข้า นางตอบดังหนึ่งเล่นลิ้น เธอจะไปไหน ตรัสถามอีก ไม่ทราบพระเจ้าข้า เธอไม่ทราบหรือ ทราบพระเจ้าข้า เธอทราบหรือ ไม่ทราบพระเจ้าข้า ประชาชนที่นั่งฟังอยู่ต่างก็มีความรู้สึกว่าสาวน้อยคนนี้กำลังเล่นลิ้นกับพระพุทธเจ้าศาสดาแห่งโลก ทนไม่ได้ถึงกับพึมพำออกมาว่า อะไรกันธิดาช่างหูกคนนี้ ช่างไม่รู้ที่ต่ำที่สูง พูดจาเล่นลิ้นกับพระพุทธองค์อยู่ได้ บางคนก็ว่าหนักว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนอบรมบ้างหรือไร พระพุทธเจ้าทรงปรามให้ประชาชนเงียบเสียง แล้วตรัสถามเด็กหญิงต่อไปว่า กุมาริกา เมื่อเราถามว่ามาจากไหน ทำไมเธอตอบว่าไม่ทราบ นางกราบทูลว่า พระพุทธองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าหม่อมฉันมาจากบ้าน ที่พระองค์ทรงถามนี้คงไม่ได้หมายความธรรมดา คงหมายความว่าหม่อมฉันมาจากไหน จึงมาเกิดในชาตินี้ เรื่องนี้หม่อมฉันไม่ทราบ จึงกราบทูลไปตามนั้น ถ้าเช่นนั้นเมื่อเราถามว่าจะไปไหน ทำไมเธอตอบว่าไม่ทราบ พระองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าหม่อมฉันจะไปโรงทอผ้า พระองค์คงไม่ถามเรื่องนี้ พระองค์คงทรงถามว่าหม่อมฉันตายจากชาตินี้แล้วจะไปเกิดที่ไหน เรื่องนี้หม่อมฉันไม่ทราบจึงกราบทูลไปตามนั้น เมื่อเราถามว่าไม่ทราบหรือ เธอตอบว่าทราบ ครั้นเราถามว่าทราบหรือ เธอกลับตอบว่าไม่ทราบ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เรื่องนี้ก็เช่นกัน เมื่อทรงถามว่าไม่ทราบหรือ คงหมายความว่าไม่ทราบหรือว่าจะตาย หม่อมฉันจึงกราบทูลว่าทราบ คือทราบว่าจะต้องตายแน่นอน เมื่อพระองค์ตรัสถามว่าทราบหรือ คงทรงหมายถึงว่าทราบหรือว่าตายวันไหน เรื่องนี้หม่อมฉันไม่ทราบ จึงกราบทูลไปว่าไม่ทราบ ประชาชนเงียบกริบ พระพุทธองค์ทรงประทานสาธุการว่า ดีละ ดีละ กุมาริกา เธอฉลาดเฉียบแหลม แล้วทรงแสดงธรรมต่ออีกหน่อยหนึ่ง นางได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เสร็จแล้วธิดาช่างหูกก็กราบถวายบังคมลาพระพุทธองค์ รีบไปยังโรงช่างหูกเพื่อนำกระเช้าด้ายหลอดไปส่งบิดา บิดาเธอนั่งรอลูกสาวจนม้อยหลับคาหูก มือหนึ่งยกฟืมค้างอยู่ นางไม่ทันสังเกตยื่นกระเช้าให้บิดา บิดาตกใจตื่น กระชากฟืมที่ยกค้างอยู่เข้ามาหาตัวอย่างแรง ปลายฟืมกระแทกทรวงอกลูกสาว นางล้มลงตายอยู่ตรงนั้นเอง เรื่องนี้จบด้วยความเศร้า เรื่องที่สอง กินของเก่า นางวิสาขาเป็นธิดาของธนัญชัยเศรษฐีและนางสุมนา เกิดที่เมืองภัททิยะ แคว้นอังคะ ติดกับแคว้นมคธ ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าและได้บรรลุโสดาปัตติผลตั้งแต่อายุ7 ขวบ ต่อมาตามบิดาไปอยู่เมืองสาวัตถี ได้แต่งงานกับปุณณวัฒนะบุตรมิคารเศรษฐี ตระกูลสามีของนางเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา เมื่อนางซึ่งเป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบันไปอยู่ที่ตระกูลสามี นางก็ทำบุญใส่บาตรเป็นประจำ วันหนึ่งก็เกิดเรื่อง คือขณะที่บิดาสามีของนางบริโภคอาหารอยู่ โดยมีนางวิสาขานั่งปรนนิบัติพัดวีอยู่ด้วย เศรษฐีเห็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนามาบิณฑบาตยืนอยู่ที่หน้าบ้าน เศรษฐีแกล้งไม่เห็นภิกษุรูปนั้น หันข้างให้พระภิกษุท่าน นางวิสาขาจึงค่อยๆถอยออกไปพูดกับภิกษุรูปนั้น ดังพอให้บิดาสามีได้ยินว่า พระคุณเจ้านิมนต์โปรดข้างหน้าเถิด บิดาของดิฉันกำลังกินของเก่า เศรษฐีได้ยินก็โกรธ หาว่าลูกสะใภ้มาดูถูกว่าตนกินอุจจาระ จึงไล่นางออกจากตระกูลของตน พราหมณ์8 คนที่เศรษฐีพ่อนางวิสาขาส่งมาให้ดูแลนางได้ทำการสอบสวนเรื่องราว เรียกทั้งบิดาสามีของนางวิสาขาและนางวิสาขามาซักถาม นางวิสาขาอธิบายว่า นางไม่ได้กล่าวหาว่าบิดาสามีนางกินอุจจาระ คำว่ากินของเก่าของนางหมายถึงว่า บิดาสามีของนางได้เกิดเป็นเศรษฐีทุกวันนี้ เพราะบุญเก่าที่ทำไว้แต่ชาติก่อน แต่เศรษฐีไม่ได้สร้างบุญใหม่เลย ท่านเศรษฐีจึงได้ชื่อว่ากินของเก่า พราหมณ์ทั้ง8 คนได้ตัดสินว่านางวิสาขาไม่ผิด และเศรษฐีก็ให้อภัย ไม่ส่งนางกลับตระกูลเดิมอีกต่อไป แถมยังหันมานับถือพระพุทธศาสนาตามนางอีกด้วย เศรษฐีได้นับถือลูกสะใภ้ว่าเป็นผู้มีบุญคุณต่อตน ที่นำตนเข้าสู่พระพุทธศาสนา จึงเรียกขานนางว่าเป็นมารดาในทางธรรม ตั้งแต่นั้นมานางวิสาขาจึงมีสมญานามว่า วิสาขามิคารมาตา หมายถึงวิสาขามารดาแห่งมิคาระเศรษฐี เรื่องที่ 3 ยาฟื้นคืนชีพ เมื่อบุตรน้อยของนางกีสาโคตมีเสียชีวิตกะทันหัน นางร่ำไห้เสียใจปิ่มว่าสายใจจะขาดจนสติฟั่นเฟือน ครึ่งดีครึ่งบ้าไม่ยอมให้ใครเผาศพลูกชาย คิดเข้าข้างตัวว่าลูกชายของตนยังไม่ตาย เพียงสลบไปเท่านั้น มิใหญ่ใครเขาจะบอกว่าลูกของนางตายแล้วก็ไม่ฟัง กีสาโคตมีผู้น่าสงสาร วันๆไม่ทำอะไร ได้แต่อุ้มศพลูกชายเดินไปมา พบใครก็จะเอ่ยปากถามว่า มียาให้ลูกฉันฟื้นไหม ขอยาให้ลูกฉันด้วย คนตายไปแล้วไม่มีทางฟื้นหรอกแม่หนูเอ้ย ลุงคนหนึ่งกล่าว ทำนองให้นางปลงเสียบ้าง ลุงพูดอะไรให้มันเป็นมงคลหน่อยสิ ลูกฉันยังไม่ตาย เพียงสลบไปเท่านั้น ไม่มียาให้ก็ไม่ต้องมาพูดทำลายน้ำใจกัน นางตอบด้วยความโมโห ลุงไม่มียาดอก แต่ลุงรู้จักผู้ที่มียา ชายวัยกลางคนคนเดิมกล่าว เมื่อนางถามว่าเป็นใคร เขาจึงกล่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน นอกเมืองสาวัตถีนี่เอง พระองค์ต้องรู้จักยารักษาลูกของแม่หนูแน่นอน คงเป็นความกรุณาของชายวัยกลางคนท่านนี้ เพราะเห็นว่านางกีสาโคตมีกำลังจะบ้าไร้สติ เพราะความรักลูก จนไม่ยอมรับความจริงของชีวิต ว่ามีเกิดก็มีตาย มีทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยบรรเทาความเศร้าโศกของนางได้ ก็คือแนะนำให้ไปฟังธรรมจากพระพุทธองค์ กีสาโคตมีดีใจปานได้แก้ว อุ้มศพลูกน้อยรีบไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่พระเชตวัน พลางกราบทูลถามว่า ข่าวว่าพระพุทธองค์มียารักษาลูกชายหม่อมฉันจริงหรือ เป็นความจริง พระพุทธองค์ตรัสอย่างสงบ ขอพระพุทธองค์ประทานยาให้ลูกชายหม่อมฉันเถิดพระเจ้าข้า เธอไปเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาสักกำมือหนึ่ง เราตถาคตจะทำยาให้ พระพุทธองค์ตรัสบอก เมื่อเห็นนางจะรีบไปจึงตรัสกำชับว่า เมล็ดพันธุ์ผักกาดนั้นจะต้องเอาจากบ้านเรือนที่ไม่มีใครตายเลยนะ ถึงจะทำยาได้ กีสาโคตมีอุ้มลูกน้อยเที่ยวไปขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากชาวบ้านทั่วทุกเรือน ไม่ได้แม้แต่เมล็ดเดียว ถามว่าทั่วทั้งหมู่บ้านไม่มีครอบครัวไหนมีเมล็ดพันธุ์ผักกาดหรือ หาไม่ได้ เขามีกันแทบทุกครัวเรือน แต่บ้านที่ไม่มีใครตายเลยนั้นไม่มี ล้วนแต่เคยมีคนตายมาแล้วทั้งนั้น บ้านนี้ก็พ่อแม่ตาย บ้านนั้นก็ปู่ย่าตาย บ้านโน้นพี่ป้าน้าอาตาย นางเดินจนเข่าอ่อนก็ไม่ได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดแม้แต่เมล็ดเดียว ฉับพลันทันใดนางก็ได้คิดและคิดได้ ว่าไม่ใช่เฉพาะลูกเรา คนอื่นก็ตายเหมือนกัน สักวันหนึ่งเราเองก็จะตายเหมือนกัน ความตายเป็นสัจจะแห่งชีวิต สิ่งใดมีการเกิด สิ่งนั้นมีการแตกดับไปในที่สุด เมื่อคิดได้ดังนี้แสงสว่างแห่งปัญญาก็โผล่ขึ้นกลางใจ ความเศร้าโศกที่แบกรับมาจนหนักอึ้งก็ผ่อนคลายเบาบาง จิตใจสดชื่น โปร่งโล่งสบาย ดังหนึ่งวางภาระหนักลงแล้ว นางจัดการเผาศพลูกชายตัวเอง แล้วเดินตัวปลิวเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อตรัสถามว่าได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดหรือเปล่า ก็กราบทูลว่า ไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะแต่ละครัวเรือนล้วนมีคนตายแล้วทั้งนั้น บัดนี้หม่อมฉันนึกได้แล้วพระเจ้าข้า ทุกคนที่เกิดมาล้วนต้องตาย หม่อมฉันปลงได้แล้ว ไม่เศร้าโศกเสียใจแล้ว ติดตามรับฟัง 9 พุทธ 9 เต๋า 9 เซ็น ของอาจารย์เสฐียรพงษ์วรรณปก จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพุธหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมารับฟังนิทานธรรมะด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ